โอ้ย ใบงามงามพี่น้องเอ้ย ดูทั่วใบคะน้าไหม จากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจริงๆค่ะ งามจ้ะ งามจริงๆเลยต้นนี่ โอ้ยอยู่ข้างในพี่น้อง นี่ โอ้ยยอด ใบอ่อนๆพี่น้องเอ้ย นี่เห็นไหม โอ้ยงาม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  งามงามงาม โอ้ยงามพี่น้อง นี่ ใบนี่ยังอ่อนอยู่นะคะ อืม นี่จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะคะน้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ติ๊กก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะมาชมต้นคะน้านะคะว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ตามที่ริมชายหาดนะคะ เอาเดินไปดูด้วยกันกับติ๊กเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะเป็นบรรยากาศ ชายหาดนะคะท้องทะเลค่ะ <laughs> สวยมากเลยค่ะ วันนี้ไม่มีคนเลยค่ะ สุดยอดเลย <laughs> มาเจอแล้วนะคะ มาเจอแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> นี่จ้า อุ้ย อ่อนๆก็มีแล้วจ้า <laughs> นี่นะคะ นี่จ้า ยอดอ่อนๆเลย งามงาม อุ้ย นี่จ้ะ ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ เอายอดอ่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะไม่ขมนะคะ ถ้าแก่แล้วมันจะขมค่ะ อุ้ยดูเม็ดนะคะ เม็ดของ ต้นคะน้าทะเลนะคะ <laughs> อุ้ยดู นี่จ้ะ อ่อนๆเลยจ้านี่จ้ะ นี่นี่เห็นไหมจ้ะ อืมเอา อ่อนๆเลยค่ะ คะน้าทะเลจะแตกต่างกับคะน้าบ้านเรานะคะ จะขมกว่าหน่อยนะคะ นี่แหละจ้า อุ้ย พี่น้อง ยอดงามๆนี่ โอ้ย อุ้ย ยอดกำลังงามเลยจ้ะ นี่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 อุ้ย ยอด ยอดคะน้า อุ้ย งามงามงาม งาม นี่ อุ้ย นี่นี่นี่ อุ้ย งาม ถามว่าทำไมถึงมาชอบเก็บคะน้าทะเลนะคะทำไมไม่ ซื้อกินนะคะคะน้าเดนมาร์ก คะน้าทะเลเป็นคะน้าที่ขึ้นจากธรรมชาตินะคะ <laughs> เรามาชมเราก็ได้ความสวยงามของเขาด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ความสวยงามจากธรรมชาตินะคะ ที่เขาเกิดขึ้นเอง เราเดินไปดูกันต่อเลยค่ะ ไปดูต้นอื่นกันต่อเลยจ้ะ ค่ะ ก็ไปดูต้นอื่นกันต่อเลยนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ถึงชอบนะคะ ชอบพาเพื่อนๆมาชมนะคะ มาชมคะน้าทะเลมาชม ความสวยงามจากธรรมชาตินะคะ อุ้ยนี่ก็มีค่ะ อุ้ยดู เป็นเม็ดหมดแล้วนะคะ ดอก <laughs> อุ้ยนี่ มองเห็นอยู่ค่ะ ด้านใน นี่จากเพื่อนๆเห็นไหม นี่ นี่ อ่อนๆเลยจ้า อุ้ย ใบงามงามพี่น้องเอ้ย ดูทั่วใบคะน้าไหม จากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจริงๆค่ะ งามจ้ะ งามจริงๆเลยต้นนี่ <laughs> โอ้ยอยู่ข้างในพี่น้อง นี่ โอ้ยยอด ใบอ่อนๆพี่น้องเอ้ย นี่เห็นไหม โอ้ยงาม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  งามงามงาม โอ้ยงามพี่น้อง นี่ ใบนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ อืม นี่จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะคะน้า ถ้ากินดิบเยอะจำเอ่อจำนวนมากจะไม่ดีนะคะ แนะนำให้ต้มสุกก่อนเนาะลวกให้สุกก่อน ทำให้สุก นี่ยังน้อยอยู่นะคะ ยอดยังน้อยๆอยู่นะคะ <laughs> กำลังงามเลย อืม <laughs> นี่ละจ้ะ อุ้ย ทั้งใหญ่ทั้งงามเลยจ้ะ เราลองไปดู กออื่นกันต่อเลยจ้า อุ้ยนี่นี่นี่ ลองดูสิจ้ะ ยังมีเหลือไหมนะคะ ส่องดูแล้วต้นนี้ไม่มีนะคะ นู่นนู่นค่ะด้านบน <laughs> ด้านบนนะคะ อืม โอ้ยด้านบน นี่นะคะ กำลังออกยอดเลยจ้ะ <laughs> รอไว้เที่ยวหน้าเนาะ นี่จ้ะ ยอดคะน้าทะเลนะคะ ยอดคะน้าทะเล จะเห็นอีกต้นหนึ่งล่ะ ต้นนี้นะคะ โอ้ย ไม่มีใบย่อย <laughs> ไม่มีใบอ่อนจ้ะ เราไปดู นี่จ้ะเห็น เฮ้ย นี่ มีไหมเอ่ย ไม่มีจ้ะ ไม่มีใบอ่อน ไม่มียอดอ่อน <laughs> เราไปดูกันต่อเลยจ้า นี่จ้ะ เห็นอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ มีอยู่นะคะ <laughs> เอาใบอ่อนๆ นี่ก็เป็นต้น กุหลาบทะเลนะคะกุหลาบป่า สวยงามนะคะ นี่ก็เป็นต้นอะไรหรือติ๊กไม่รู้จักนะคะ สวยเลยค่ะ สวยมากเลยจ้า <laughs> โอ้ยต้นนี้ นี่จ้ะ เจออีกแล้วจ้านี่ นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังงามเลยจ้ะ นี่ กำลังงามเลย ก็เจออีกหนึ่งก้อนนะคะ เราส่องหาดูนะคะ <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย งามงาม โอ้โอ้ นี่จ้าพี่น้อง นี่ งามงาม นี่จ้ะ โอ้ย ได้แล้วจ้า อืม งามจ้ะ นี่จ้ะ ก็เป็นเม็ดนะคะ เม็ดของดอกคะน้าทะเลนะคะ อุ้ย น้ำทะเลค่ะ สวยจริงๆ จ้ะ ก็จะมีนะคะ มีอีก ต้นข้างๆกันนะคะ ไปดูกันค่ะกับติ๊ก <laughs> ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะ <laughs> ยังเล็กอยู่นะคะ ต้นนี้ปล่อยเขานะคะ ให้เขาโต นี่ค่ะ มาดูต้นนี้กันนะคะ อืม อุ้ยมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ มีอยู่ค่ะ ใบอ่อนๆ ใบคะน้าอ่อนๆเลยจ้า พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ อุ้ย ตรงนี้ก็มีจ้ะ นี่นี่ โอ้ นี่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  อุ้ย มีอยู่จ้ะ นี่ คนก็เริ่มมาเล่นน้ำทะเลแล้วนะคะ <laughs> มาดูอีกหนึ่งกอกันตรงนี้จ้ะ อืม โอ้ย นี่จ้ะ นี่งาม งามงามงาม <laughs> ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่ คนก็เริ่มมาเล่นน้ำทะเลแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่จ้ะ เรามาเดิน ผ่า ดงกุหลาบทะเลกันนะคะ <laughs> โอ้ย สวย นี่ค่ะ ต้นคะน้าทะเลมันก็ <laughs> ใหญ่หมดแล้วค่ะ แก่หมดแล้ว โอ้โอ้โอ้ย นี่จ้า <laughs> นี่จ้ะ ไม่มีกิ่งอ่อนนะคะ ไม่มีใบอ่อน นี่นี่เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว พี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วนะคะ <laughs> นี่รอยเด็ดไปแล้วนะคะเนี่ย <laughs> นี่รอยเด็ดไป <laughs> นี่ก็โตแล้วนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ ได้หนึ่งใบนะคะ เราไปดูทางนู้นต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะ อีกหนึ่งกอใหญ่ๆนะคะ อุ้ยมีอยู่จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะ เป็นเม็ดหมดแล้ว มีจ้า นี่จ้ะ นี่ งามไหมคะ ใบคะน้าอ่อนๆจ้า อืม โอ้ย ต้นนี้เยอะแยะเลยจ้ะ อืม ข้างในก็มีจ้ะ อุ้ยมันต้นใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่จริงๆเลย ต้นใหญ่ <laughs> นี่นะจ้า ต้นใหญ่มากเลยจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็อยู่ดงคะน้านะคะ อยู่ดงคะน้า งามงามไหมพี่น้องเลย ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปกับติ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ